ไหมคะร้านขนมจีนบุฟเฟ่
50แล้วหนูเห็น
บุฟเฟ่ผัก ชุดละ30อันนี้ปลาอุ้ยน่ากินอ่ะ
30
<laughs>
มันก็ทูลูก
อันนี้ล่ะคะ
อันนั้นไก่ก็ไง
อ๋อ เอาสองชุดค่ะ
เอาสองชุดคือว่า
จ้ะเอาสองชุดเอาไก่ฮะ
เอาสุดละเท่าไหร่นะ
ชุดละ30ไหมคะ อันนี้เหรอ
อันนี้50
อ๋อถ้าเป็นอันนี้50ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่หนูอยากได้แบบว่ามันสองน้ำยา
สองน้ำยาแล้วก็เอานี่สองน้ำยาเราเอานี่แข็ง
ถ้า แพ็คหนึ่งจ้ะเท่าไหร่
ใช่ ก็สองน้ำยาก็80 บาท
จ้ะจ้ะโอเค
80 บาท
ซื้อเอาไปกินตอนเที่ยง
จัดพักเลยจ้ะนอนถุง
จ้ามีบุฟเฟ่ต์ผักด้วยนะคะทุกคน
เอาปลาทู
หนูเอาไอเนี้ยที่มันเป็นอะไรปลาดุกใช่ไหมคะ
โอ้เอานั่นใช่ จ้า
บ้านๆเราแล้วก็อันเนี้ย
ใช่
<laughs>
ไก่
เห็นแล้วน่ากินเห็นแล้วอยาก <laughs> จ้า
กินไข่มันไหมลูก
ฮะ
กินไข่มันไหม
ไข่ปลาเหรอปลาดุกเหรอคะไหนมันมีไข่เหรอ
ใช่ นี่ไข่
อ๋อค่ะกินหมดแหละ <laughs> หนูไม่เลือก <laughs> เฮ้ยน่าทานทุกคน น้ำยาคุณแม่ ร้านขนมจีนบุฟเฟ่ผักนะคะอยู่หน้า เซเว่น
ขายมา3 ปีแล้วลูกตรงนี้
ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
จะเข้า3 ปีแล้ว
อ๋อ <laughs> โอเค
ยายไม่ได้ตักเลยค่ะ
จ้ะ
ใหญ่นี่ยังไงนะ
อ๋อ ปลาไข่ โคตรน่ากินเลยจ้ะโอเค ปลาไปนู่น
บ่ป้าตักให้บ่
แก ใช่ แกบอกว่าขายมาแล้ว3-4 ปีแล้ว ขายดี เป็นบุฟเฟ่ต์ผักค่ะทุกคนจ้ะ ไม่หยิบเอาเลย
ตอนนี้เขาฮิตเป็นนะ แพงขนาดไหนยายก็สู้
อ๋อ
เชื่อไหม ตอนนี้ถั่วกิโลละ70
ดู นะ
บาท
จ้ะ
หมูนี่ก็มีแต่40 50ประชาไปถามผักชีลาวโลเท่าไหร่120อุ้ย 120จักกี่คนสมมติเราว่า
อืม ไม่ ขนาดหน้าหนาวนะ
ใช่มันปลูกไม่คืนเดชลูกหนาหนาวได้เพราะว่าตัวนี้น้ำมันท่วมทั่วกันใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อ
น้ำมันท่วมทั่วกันเนี่ยมันถึงหนาวมาแบบ
จ้ะ
น้ำแกงหยัง
นี้
ของใส่เอากะทิด้วยกะทิไก่
ที่
ใช่อันนี้ไก่ค่ะ
แกบอกว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่
ตัวที่ใหญ่เลยลูก ที่ใหญ่ที่ใหญ่ก็ที่ละ30เองลูก
แต่ป้าว่าขายได้นะ มันแบบว่าต้นทุนมันสูง มันชิ้นใหญ่จริง
เครื่องในยายจะใส่ตับสองพวงแล้วก็ใส่แล้วก็ดึง
อืม
อันนี้ลวกบ่
ใช่คุณบอก
เป็น ชอบตัวมันที่ยายซับ ยายจะซื้อตัวมันซับเองลูกมันจะมีเนื้อเนี่ย
ดี ใส่ให้แค่ ซื้อไปกินตอนเที่ยงด้วย
บุฟเฟ่ต์ผัก
บอกของข้าอย่างเงี้ยเลย พอไหม
โอ้ยพอ
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
จ้ะ
ฮัลโหล
นี่ไง เนี่ย
ว่า
ชิ้นใหญ่ๆ ว่าแกมีตั้งหลายมีหลายอย่างอันนี้ก็ปลาดุก
ว่าไง มาเลย
อืม
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็เคยคีวันนี้จ่ายค่าไก่เขาก่อน
อืม
เอ้า
อันนี้ปลา กะทิ
พักเนี่ย ใช่ไหม ได้
ได้อย่างเยอะเลย
ไม่ต้องไปวันอื่นขาย120นะ ตลาด ตลาดแค่เจ๊ไก่เป็น120เอานี่ได้ยาย
อ่า
แต่ของยายมันมีแต่คนงานไง
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยาก
ของยายมีแต่คนงาน
ไปกินของมันยาก
กินหอนแรงเลย
เออบุฟเฟ่ต์ผักด้วย
ไรยายได้ไรครับ
เอาผักแกไปกินหมดเลย
ไม่ได้ห่วงพักเพราะว่ายายไหน
จ้ะ
คือพักวันละ7-800
เออ
ไปได้ก็พักดีลูก
<laughs>
จริงๆ
ใช่ค่ะ
ไปได้ก็พัก ใครก็บอกไปซื้อพักบ้านนั้นดีกว่าพักที่ไหนพักเยอะ
เพราะว่า ใช่แกให้ผักเยอะมันก็อร่อย่ค่ะ
ใช
ถ้าซื้อแล้วไม่มีผักก็ไม่อร่อย
แล้วมันคนได้คนรู้พักจัดอย่างเดียว
จ้ะ
ได้ไปจัดสิ
ได้แล้ว <laughs> น้ำยา บุฟเฟ่ต์ผักนะคะทุกคน ดูสิแล้วเราจะไปทำกินทำไมซื้อกินเลยดีกว่า
ได้ครับ
อร่อย ขนมจีน น้ำยา น้ำยากะทิกับน้ำยาปลาแกตักให้อย่างเยอะเลยนะ <laughs> ปลา บุฟเฟ่ผัก เปิดพักเล่าบักหลาย นี่ ได้กับข้าวแล้ววันนี้ทุกคน ข้าวปุ้น น้ำยา อร่อย